ดวงปักแรกในเดือนมีนาคมของชาวราศีพิจิก ในเรื่องของการงานของชาวราศีพิจิกในช่วงปักแรกนี้ คุณมีโอกาสที่จะลงหลักปักฐาน หรือสร้างความมั่นคงให้เกี่ยวเรื่องของการงานได้พอสมควร แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างหลักฐานอันนี้พอสมควร คุณจะต้องมีความขยันหมั่นเพียรและมีความอดทนค่อนข้างสูง อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณ ก็อยากให้คุณเตรียมรับมือเกี่ยวกับอุปสรรคปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับ คนที่เป็นพนักงานบริษัท อาจจะเกิดการหักหลังหรือเกิดการแทงข้างหลังระหว่างเพื่อนร่วมงานของคุณได้ ก็อยากให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานของคุณไว้ในช่วงนี้สักหน่อยก็จะเป็นโอกาสที่ดี แต่ก็ยังถือได้ว่าความอดทนความพยายามในการทำงานของคุณในช่วงนี้ ก็จะก่อร่างสร้างตัวหรือสร้างความมั่นคง หรือทำให้คุณมีความเชื่อมั่น สร้างความเป็นปึกแผ่นเกี่ยวเรื่องของการงานให้คุณได้ในช่วงนี้มากเลยทีเดียว ในเรื่องของการเงินในช่วงนี้คุณอาจจะมีการคิดและไต่ตองเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเงิน บางคนอาจจะมีความคิดที่จะซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัยเพื่อความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัว แต่ก็ยังมีความคิดที่ยังไม่แน่ใจในการที่จะจับจ่ายใช้เงินก้อนใหญ่ในการลงทุนในการซื้อบ้านซื้อที่อยู่อาศัย เพราะว่าคุณยังมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของเงินในบางอย่าง ว่าคุณจะไปตลอดรอดฝั่งได้หรือไม่ ก็ขอให้คุณมีความตั้งอกตั้งใจ วางแผนทางการเงินให้ดี อย่าไปเสียการเงินหรือไปเสี่ยงโชคในช่วงนี้ เพราะว่าคุณไม่ค่อยมีโชคลาภหรือโชคแบบฟลุกๆในช่วงนี้สักเท่าไหร่ อยากให้คุณมุ่งเน้นในเรื่องการเงินที่มาจากการงานหรือน้ำพักน้ำแรงของคุณ คุณก็จะมีโอกาสที่จะสร้างหลักฐานให้กับตัวคุณได้ และครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำในเรื่องของความรักของคุณในช่วงนี้ คนที่มีครอบครัว คุณอยากจะสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับครอบครัว วางรากฐานให้กับคนในครอบครัวได้มากเลยทีเดียว แต่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างหลักฐานให้กับคนในครอบครัว แต่เชื่อว่าด้วยความสามารถของคุณก็จะสร้างความเป็นปึกแผ่นและความรักให้กับครอบครัวได้อย่างดีแน่นอน เพราะว่าคุณและครอบครัวมีความตั้งใจที่จะก่อร่างสร้างตัว สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ให้กับสถาบันครอบครัวของคุณ ให้เกิดความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่น มีความรักความสามัคคีกันภายในครอบครัว ก็จะมีความสุขสดชื่น ยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยมีดวงเกี่ยวกับคนที่เข้ามามากมายนัก เพราะคนที่เข้ามาก็อาจจะหวังผลประโยชน์หรือโกหกคุณ แม้กระทั่งทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเศร้าสร้อยไปเลยทีเดียวสำหรับคนที่คุณคาดหมายที่จะลงหลักปักฐานกับเขาเอาไว้ ก็อยากให้คุณระมัดระวังหรือไต่ตองหรือดูแลใส่ใจตัวคุณเองให้มากขึ้น พยายามดูคนที่เข้ามาว่าเขาเป็นคนเป็นแบบไหน เข้ากับคุณได้ดีจริงหรือเปล่า ก็อยากให้คุณใช้เวลาในการพินิจพิจารณา หรือบางครั้งอาจจะมีความรู้สึกว่า อยู่ด้วยกันก็เหมือนแยกกันอยู่ไม่ค่อยสมใจปรารถนาอย่างที่คุณต้องการมากนักแต่หากคุณได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้ชีวิตแล้วและคุณพยายามหาความสุขให้กับตนเองเชื่อว่าความสุขของคุณก็มาจากตัวคุณเองได้มากโดยที่ไม่ต้องได้ง้อใครก็ขอให้คุณรักตัวเองให้มากๆคุณก็จะมีความสุขกับตัวเองอย่างไม่ยากเย็นจนเกินไปนัก